น่ะไม่บอกเลย ตาดูกี่พัน เอากล้องดูเขา
2,000 ตัวเล็กเลย
อ้าว
ผู้ว่า
เอา
มองไม่เห็นจริงๆ เรียกคน
เอาไม่มีอะไร ครับ สาริกาถวายเช็คทำบุญ 2,000 นี่
ฮะ
สาริกา ถวายเช็ค 2,000 บาทอันนี้อดีตผู้ว่าสันติ 2,000 บาทลูกศิษย์หลวงตาครับ
เกียงไกรสุข
ว่าไปเกิด
สันติฮะที่เมื่อก่อนอยู่หลวงไกร
เกียงไกรสุข
อ๋อพระเกิดขึ้น
ครับครับ
เคยผู้ว่าก่อน
ครับครับ มีแม่สมศรีแซ่ลี 1,000 บาทครับที่อยู่หาดใหญ่ครับ
ฮะ
สมศรีแซ่ลีที่อยู่หาดใหญ่ครับ 1,000 บาท
เอียด
มา
ของเอียด
ได้เหรอ
ผลไม้ครับ
อ๋อ เก่าเดือนเก่า
เรียกคนเดียวมันเนาะ
เบอร์13ก็ทำบุญให้พ่อเขานายพัฒน์ปุญญศิริ 1,000 บาทครับ และกอง500ครับยายคุ้มแก้ว500อุดรทวี1,500ครับ
วางไปทางที่ได้ พระก็เยอะ คนก็เยอะนะว่า รู้ว่า พระชายเสด็จตอน5 โมงเย็น พอเสร็จก็รู้ว่าบ่ายโมงก็ออกมาแล้ว เมื่อวานรู้บ่ายโมงออกแล้ว พอเสร็จแล้วออกมา นี่จะไปกับชาวบ้านหรือ ทูลท่านเสด็จราชาเสด็จ
ครับ
จะเป็นทางชาวบ้านหรือเป็นทางวัดของเรา
ก็
นะ
ทางวัดก็ขอพระราชทานเพลิงไปนี่ครับแล้ว ท่านก็เป็นองค์แทนของในหลวง
ขอพระราชทานเพลิง
ขอไปในสำนักพระราชวังนะครับ
เหรอ
ขอในหลวงนะครับสำนักพระราชวังในหลวงท่าน ตอนนี้งด พระราชภารกิจทุกอย่างก็ให้ฟ้าชายแทน
ขอราชทานเพลิงเพราะอะไรขอพระราชทานเพลิง
ขอ ก็เขามีสิทธิ์ขอนะครับพระผู้ใหญ่
นะ
นี่มีสิทธิ์ขอพระราชทานเพลิงศพได้ เขาคณะกรรมการเขาก็ขอพวกคณะกรรมการวัดก็ขอไป เห็นท่านก็ให้มาก็ให้พระชายแทนมาแทน
ที่ถามว่าเพราะอะไรวะเพราะกรรมฐานเราไม่อยากให้ไปยุ่ง
อยู่ที่
ทางบ้านทางเมืองถ้าลำบากเมือง
คณะ
กรรมฐานยุ่งอะไร ขอพระราชทานเพลิงศพอะไรอะไร
กรรมการ
ก็ทูลเชิญเสด็จบ้างอะไรบ้าง กรรมฐานเราคู่โกโก้อย่างนี้ บ้ายศบ้ายอพวกนี้ กรรมฐานบ้ายศกรรมฐานบ้ายอ ยกยอจะหัวใจขึ้นสง่างามไปที่ไหนงามหมดนั่น พระพุทธเจ้าเสด็จไปพระองค์เดียวก็งาม สาวกทั้งหลายไปในป่าเขาที่ไหนงาม นี่แหละท่านเคยไว้เอามาเป็นคติได้สิ นี่เป็นบ้านสแต่ลมปากภายนอก ไปสื่อได้เสียงได้สลมปากก็ทำแห้งขวากภายหัวใจใช้ไม่ได้ละ ให้ทำสง่างามอยู่หัวใจไปไหนสง่าหมด แล้วพูดอย่างนี้ก็ไม่มีใครพูดไม่มีใครกล้าพูดแต่มันกล้าทำ มันไม่กล้าพูดใช่ไหมกล้าทำทุกแห่งทุกหนเป็นบ้าไปหมดเลย ไม่มีใครกล้าพูดหลวงตานี่กล้า เขาว่ากล้าเลยกล้า เพราะรวมลงแล้วในนั้นว่าไม่มีกล้าไม่มีกลัวไปตามธรรมเลย พูดจะโกงไปโกงมาไป กรรมฐานจะตื่นเต้น พระพุทธเจ้าท่านไม่พาให้ตื่นเต้นนะกรรมฐานเป็นเจดีย์ของโลกให้เขาได้ถือเป็นคติตัวอย่างอย่าเอ็นอย่าเอียง ให้ตรงไปตรงมาตามอรรถตามธรรมที่ไหนสงบ สบายตามอรรถตามธรรมให้อยู่ให้ไปที่นั่น อย่าเสือกโน่นเสือกนี่ใช้ไม่ได้กรรมฐานเรา ยศไม่มีอะไรที่จะเลิศเลยยิ่งกว่าธรรมกับใจเป็นเดียวกัน เลิศอยู่ที่นั่นเลิศเลยที่นั่นอัศจรรย์อยู่ที่นั่นแหละ ไปที่ไหนสง่าไปหมดเลยเทวบุตรเทวดามนุษย์ไม่เห็นเทวบุตรเทวดากราบไหว้บูชา รุกขเทวดาอากาศเทวดา พวกนี้เขาตาแหลมคมเขาเห็น จิตใจของท่านผู้ปฏิบัติธรรมมีธรรมในใจและธรรมกับใจเป็นเดียวกัน ไปในสง่างามไปหมดนั่นแหละ การธรรมพระพุทธเจ้าให้ดูภายในอย่างไรอย่าดูแต่เรื่องนอกๆ กรรมฐานเราเนี่ยให้เป็นหลักธรรมชาติถ้าว่าจะเป็นขึ้นเองเช่นอย่างพระราชทานเพลิงก็ให้เป็นเอง อย่าไปขอ คนหิวคนโหย คนกิเลสตัณหามากหิวมากขอมากกวนมากนั่น ทำแล้วทำไมกวนให้สง่าอยู่ภายใน พออยู่ที่ไหนพอไปที่ไหนพอ ทำไปอย่างนั้นล่ะ ไม่บกพร่อง ถ้าลงทำมีในใจแล้วอะไรจะบกพร่องทำไม่บกพร่องสักอย่างเดียวพอ มันจะเป็นโลกไปแล้วละกรรมฐานเรา วันนี้ ปฏิบัติมาตลอดจนทุกวันนี้พูดโกงๆบอกนี่ไม่ตื่น ถึงจะยังไงก็ไม่ตื่นพูดโกงๆนะ เข้าสถานที่จะอะไรสูงจากขนาดไหน ไม่มีเอ็นมีเอียงเป็นอยู่ในหัวใจ เสมออยู่ตรงนั้นตลอดนั่นรับธรรมกับใจ เป็นเดียวกันเสมอ กิริยาท่าทางที่จะ เป็นไปกับโลกสมบูรณ์ก็เป็นทำไมไม่เป็นไปเห็นที่หน้าวัด กูจะฟ้องท่านเป่า <laughs> มันมาเที่ยวเป็นบ้านนั่นมันก็มี <laughs> เห็นไหมล่ะ มุชาที่มาได้เห็นพวกโยมยั่วเยี่ยเยี่ยเห็นเรามันมาลุมใส่เรา จะมาลุมใส่นี่ลุมใส่นั่นนะอ่านนั่นนั่นนะเราก็ว่าให้ไปอ่านอ่านออกไว้นั่นนะว่า ถ้าอ่านไม่ออกเราจะอ่านให้ฟังว่า กูจะฟ้องท่านเป่ามันมาเที่ยวแผ่นบ้านพออ่านแล้วเขาฟังแล้วก็มาเขามา เป็น อย่างนั้นแหละถ้าจะเป็นกิริยาอะไรก็เป็นเสียเข้าใจไหมเป็นเท่านั้นแล้วเลย ไม่มีอารมณ์ใครจะไปขยี้ขยำทำไมท่านว่าอะไรเป็นบ้าใครว่าไป เราไม่เป็นบ้าพูดแล้วแล้วเลยหายเงียบหายเงียบตลอดนะ มันไม่มีอารมณ์ จะพูด ว่าพูดดุพูดด่าพูดนิ่มนวลอ่อนหวานเป็นธรรมล้วนๆออก พูดแล้วบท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 ไปเลย ที่เอามาติดไว้นั่นแหละ ที่ได้ให้อ่านอยู่หน้าวัดมันก็มีต้นเหตุ เป็นมาจากโน้นเราไปอำเภอภูเขียวเอาของไปส่งโรงพยาบาลอำเภอภูเขียวอย่างนั้นเราไปส่งฟอโลก ไปเห็นเขาเขียนติดท้ายรถเขาไว้ พูดแล้วมันก็จะดื้อเป็นนิสัยแบบเดียวกัน <laughs> ชอบตลกเข้าใจไหมมองไปเห็นว่า กูจะฟ้องท่านเป่า <laughs> มันเขียนไปนั่นแหละเขียนไว้ท้ายรถมันละ เรารถเราเดินตามหลังไปมันก็เขียนข้างล่าง กูจะฟ้องท่านเป่าว่างั้น เราก็ได้นั่นมากับติดเยอะ เอานั่นเป็นต้นฉบับกูจะฟ้องท่านเป่า เราต่อท้ายต้นฉบับว่ามันมาเที่ยวเพ่นพ่าน <laughs> ก็เอาตรงนั้นละไม่มาก ก็เป็นอย่างนั้นนะพูดอะไรไปกันแล้วนะ ไม่มีอะไรกับโลกพูดให้มันชัดเจนนะ ทีนี้พอปั๊บปั๊บหายหมดหายหมดตลกตลกได้สบาย ไปแล้วหายเงียบหายเงียบพร้อมกันไปหมดเลย อย่างเมื่อเช้าเลยเขาเห็นเรา มาแต่โน่น เราไปดูอะไรอะไรนู่นจะได้สั่งเสียอะไรบกพร่องตรงไหนเราเดินไปตอนเช้ามักจะไปดู ราคาเข้ามาเห็นเขาเราจะเข้าประตูวัดมันลุมมาเลยนะ ดูนั่งอยู่โน่นนะ ลุมเข้ามา พอเข้ามาทั้งคนเฒ่าคนแก่คนหนุ่มคนสาวอ่านออกมาให้นี่ว่าเราบอกว่าอ่านออกมาให้นี่เขียนว่าอะไรว่า เขามาลุมเราให้ดูรุ่นอย่าดูนี่นะให้ดูรุ่น อ่านออกมาให้เขาดูที่ว่า เขาก็ไม่ทราบจะว่าอะไรคนเฒ่าคนแก่คนหนุ่ม อะไรมันก็อ่านออกก็มีไม่ออกก็มีเพราะพวกไม่เคยเรียนหนังสือก็มีคนเฒ่าคนแก่ อย่างมารดาเรา ไม่ได้หนังสือนั่นแหละ แต่บอกเขาอ่านด้วยที่หนาว่ะ เขาก็ยิ้ม ยิ้มอยู่ตลอดเขาอ่านไม่ออกจะอ่านให้ฟังเขาบอกฟัง กูจะฟ้องท่านเป่า มันมาเที่ยวเพ่นพ่านมาว่าแล้วก็เข้าเหาะเข้าประตูวัดเลย อย่างนี้บนเวลาจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าไปได้ที่นาคนบ้าค่ะ พระก็บ้า คนก็บ้าเราไปแล้วไปธรรมดาเราไม่ได้มีอะไรนะก็ถูกเทศโจทย์ได้ละเมื่อวานนี้ เราไปในฐานกันเอง ท่านโสมนี่ท่านเป็นรุ่นน้องอยู่วัด เขาผือด้วยกัน ท่านเป็นรุ่นน้องเรา แล้วก็เป็นกันเองมานานคุ้นกันมานานแล้วล่ะเพราะฉะนั้นเวลางานศพท่านเขาก็มานิมนต์ เพราะนิมนต์ก็ไม่จำเป็นอะไรละ เมื่อเราทราบแล้วเราจะไปเอง แล้วก็เราก็ไป เมื่อวานไม่ได้ไปธุระอะไรตั้งใจไปในงานเป็นกันเองแล้วก็เขาก็จับเทศสวดได้ละเมื่อวาน อย่างนั้นเนี่ยไปไหน พอเทศจบแล้วก็มาเลยให้อยู่ วันนี้รู้ว่า ว่างวันนี้ ว่างสำหรับ ธรรมดาธรรมดาแต่งานเราไม่ว่างนะเราจะไปของเราทุกวัน สงเคราะห์โลกไม่ใช่อะไรนะความเมตตาครอบโลกธาตุอยู่ในหัวใจ เพราะฉะนั้นจึงไม่อยู่มีแต่อำนาจความเมตตา จตุปัจจัยทายทานมีเท่าไหร่หมดอำนาจความเมตตากวาดออกกวาดออกกวาดออก มันอยู่ในใจนี่มันเป็นอย่างนั้น คำว่าพอก็เรียกว่าพอความเมตตาล้นพ้น ไปที่ไหนเป็นอย่างนั้นนะ วันนี้ก็ไม่ทราบจะไปไหนล่ะส่วนมากมักจะไปตามโรงพยาบาล เพราะโรงพยาบาลอดอยากขาดแคลนแต่มักจะเข้าไปที่ อดอยากขาดแคลนมาก จะอย่างทางชัยภูมินี่ก็ทางอำเภอภูเขียวทางเกษตรสมบูรณ์เข้าไปลึกๆนะ ที่อยู่ตามถนนหนทางอยู่ใกล้ตลาดเราก็ไม่ค่อยไปนะ ไม่ค่อยไปไปที่ลึกๆสงสาร ไปแล้วก็ มอบให้ โรงพยาบาลโรงละ 20,000 20,000 20,000 ให้ทุกโรง เอาไป ที่ต้นเหตุที่จะได้เงินให้เขานี่ เราไป หมอละเขาพูดเองว่า เพื่อ ได้ของหลวงตามาหลวงตามาส่งข้อนี้ รายจ่ายก็จะ ลดลงมาก ตามธรรมดาโรงพยาบาลนี้จ่ายเดือนละ10,000ก็ว่ากันนะ เป็นโรงพยาบาลเล็กอยู่ในป่า เพื่อหลวงปู่เอามานี่จะ ได้เข้าไปถึง 4,000 นะจะจ่ายเพียง 6,000 เขาว่ากันละมันก็สะดุดใจแล้วก็ เอามาตั้งแต่นั้นมาก็ให้โรงละ 20,000 20,000 เลยเขาพูดนั่นละเขาไม่ได้เจตนาจะขอเราละเขาพูดถึงเรื่องว่าการจับจ่ายในโรงพยาบาลของเขา มันมีจำกัดจำเขี่ยมากอดอยากขาดแคลนมากเราไปนี่เพิ่มเข้าไปตั้ง 4,000 เขาว่างั้นในเดือนหนึ่ง เพราะของเต็มเลย พระเจ้าจะจ่ายประมาณ 6,000 ในนี้ปกติจ่ายเดือนละ10,000เขาว่างั้น ตั้งแต่นั้นมาเราก็ได้ให้เดือนละ 20,000 โอ้ให้โรงละ 20,000 20,000 ไปหมดทุกโรง สงสารจะว่าไง เรียกว่าที่24นี่ก็จะไปอะไรหลวงพ่อผางวันนี้วันที่ 21 22 23อยู่2
เจ้าค่ะ
วัน24ก็ไป25ใคร อันนี้บทไป วัดโพเลย หลวงประชาภักดีเรื่องอะไร
เจ้าค่ะเผา
ฮะ พ่อเสีย
พ่อเสียเจ้าค่ะ
ประชาภักดีครับ
เผาเจ้าค่ะ
ฮะ
ไปงานเผาศพเจ้าค่ะ
เขาก็อยู่บนเราไปวันที่
เจ้าค่ะ
25ก็น่าจะได้ไปวันที่ 25วันที่24ไป
เจ้าค่ะ
อาจารย์
เจ้าค่ะ
วันที่5ไปที่นั่น เราไม่ค่อยได้อยู่แล้ว วันนี้คนไม่ค่อยบ้าไป เพราะมันบ้าทุกวันทุกวัน
หลวงพ่อเจ้าขา
อะไร
คุณอนุชาค่ะ ฝากถวาย 5,000 นะคะ ทำบุญให้คุณทวีคุณลัดดาจิตจาตุรันเจ้าค่ะ ครบรอบวันสิ้นชีวิตของคุณพ่อเธอค่ะ แล้วเมื่อกี้ฟังหลวงพ่อเทศเรื่องสงสารโรงพยาบาลนะคะ
อะฮะ
สงสารโรงพยาบาลค่ะรายจ่าย คณะผู้ร่วมบุญก็ร่วมสงสารด้วยอีก 3,000 เจ้าค่ะ
เอาร่วมมาเรื่อยๆมาเถอะ แล้วไปอย่างนั้นให้จริงให้โลละ 20,000 20,000 ทุกโล จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ ห้าวันไป5 โล ถ้าไม่มีงานอย่างอื่นแทรกไป5 โล 5 โลก็ เรียกว่าอาทิตย์ละ 100,000 นะ โลละ 20,000 5 โลก็เป็น10,000 100,000 การจ่ายเงินวัดนี่เปิดโลกไปหมดนะ การจ่ายเงินวัดนี่เปิดโลกหมด เหมือนตะกร้าตักน้ำพอโยกขึ้นซ่าหมด อันนี้ก็เหมือนกันมาอย่างนี้ซ่าเหี่ยวหมดเลย ไม่มีเหลือ ออกเพื่อประโยชน์แก่โลกเราเองไม่เคยสนใจนะไม่สนใจ เพราะเราบอกเราพอแล้วเดี๋ยว ไปสนใจกับอะไรไม่เอา อะไรมาก็ออกเพื่อโลกเพื่อโลกทั้งนั้นนะ เราไปที่สบายใจ ไปเพื่อโลกเพื่อโลกไปไฟเขียวไฟแดงพวกขายดอกบงดอกไม้อะไรเหล่านี้ ไปแล้วจอดรถให้เขา ไฟเขียวไฟแดงให้คนละ300 300มีกี่คนให้คนละ300 300แม้เราจะมีรถนำผ่านบึงบึงแล้วก็ตามเราสั่งรถนำไว้แล้วข้างหน้า ไปถึงไปเขียวไฟแดงให้หยุดเนี่ยเราบอกพอถึงนั้นเขาก็หยุดก็ เรียกพวกดอกไม้มามีกี่คนเรียกว่าให้คนละ300 300ไปอย่างนั้นนะ มันเป็นอยู่ในจิตนะ เป็นอยู่ในจิตนี่แหละ แต่ก่อนมันก็เป็นธรรมดาเราเล่าท่านทั่วๆไป แต่เวลามาปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมปฏิบัติจนถึงขั้นเต็มภูมิในหัวใจแล้ว ทีนี้มีตั้งแต่ความเมตตาออก กระจายออกหมดเลย เอาละทีนี้ให้พรนะ หายแล้วเราก็จะไปธุระของเรา ไม่มีอะไรละ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปุเมวะสมิจโต สัพเพภูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโยจตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวันโนสุขังภาลัง อันนี้ก็ไปแล้ว เดี๋ยวเขาจะปล่อยหมามาละ เดี๋ยวเขาจะปล่อยหมามาแต่ หมามันก็มาเป็นระยะระยะ มีระยะที่หมาจะมานะ หมาจะมา พอปล่อยแล้วก็มา
คนที่ตายเหรอ
นะเสียงลั่นแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มเคลื่อนไหวแล้วในกรง นะ เอาว่า ว่าแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อันนี้ลูกหลานเขา
นะ
บางตระกูลผ้าขาวหนึ่งพับเงิน 1,400 บาทให้กิติ
นะ
เงิน 1,400 บาทผ้าขาวหนึ่งพับ อุทิศส่วนกุศลให้กิติยากิตนะเทวินครับ
มาแล้วเห็นไหม เขามาแล้ว มาแล้ว ได้แล้ว พอถึงเวลาปล่อยมาจะโกก็มาไหลแล้วเนี่ยมาหมด ก็ทาน ไอ้หอ ก็ท่าดีแล้ว ก็ท่า
นะ เอาแล้ว นี่ไง ตัวนี้ให้โยมนี่
ของจริงนะ ค่ะ โอ้เยอะเลย เนี่ย
โอ้เยี่ยวแล้ว เยี่ยวแล้วไปแล้ว <laughs>
ตัวร้ายค่ะ ความดังก็คือ
ถูไปเลยถูไปเลยใส่กระโถน นะ ไปละ เอาอันนี้ไปละ อะไรมีอะไรบ้าง นะ
เท่าไหร่กี่บาทว่าไปเลย
นะ
บาทเท่าไหร่ อ่านดีกว่าเช่า นี่กร
อะไรเขาข้ามาให้เหรอ
มช่างอากาศบางซื่อ
ฮะ
กรมช่างอากาศบางซื่อและครอบครัวปิยรส ถวายทองคำ3.50 บาท ปัจจัย 3,500 บาทนี่ครับ
อะไรใช่เอาเข้า
3.50 บาท
โอ้ โอ้เยอะอ่ะ
ครับ
พอใจ
โมทนาครับ
พอใจ
อ้าวเป็นกำลังใจ
ก็ไปละ ไปแล้ว พอแล้วคุณแปล
ป้าหญิงเขาชอบตัวนี้ หาป้าหญิง เต็มไม้เต็มมือป้าหญิง หายไปไหนไม่ต้องไม่ใช่ของหนู ไปหาป้าหญิงไป ป้าหญิงเขารักหนูว่าไป ลูกถามก็ ถาม